ในปลายรัชกาลที่สามค่ะ ช่วงปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ต้นยี่โถก็จะมีลักษณะเป็นไม้ทูพุ่ม ที่มีความสูงประมาณ สอง เมตรจ้า เปลือกของลำต้นมีสีเทาเรียบ มียางสีขาวคล้ายน้ำนมจ้า ใบยี่โถนะคะเป็นใบเดียว มีรูปร่างรี ปลายและโคนใบจะแหลมคล้ายหอกค่ะ ขอบใบเรียบหนาแข็ง มีสีเขียวเข้ม ยาวประมาณ สิบห้า เซน กว้างประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ โถนะคะ มีทั้งสีชมพู ขาว มีทั้งดอกซ้อนแล้วก็ดอกชั้นเดียวค่ะ โดยดอกที่มีชั้นเดียวจะมีกลีบดอกอยู่ห้ากลีบ เวลาดอกบานจะมีกลิ่นหอมมากค่ะ เมื่อดอกผสมกับเกสร แล้วก็ร่วงหลุดไปจะติดผลดอกละสองฝักจ้า ผลของยี่โถ ผลก็จะเป็นรูปฝักยาว เมื่อแก่เปลือกแข็งจะแตกออก แล้วก็มีเมล็ดอยู่ภายในจำนวนมากค่ะ นี่ค่ะ ดอกยี่โถสีชมพู สวยสดงดงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ในปัจจุบันนี้บ้านเราก็จะรู้จักและก็ใช้ต้นยี่โถในฐานะไม้ดอกไม้ประดับซะมากกว่าค่ะ เพราะมีดอกที่งดงามคล้ายดอกกุหลาบและมีกลิ่นหอม ออกดอกได้ทั้งปี และที่สำคัญนะคะยังปลูกง่ายและทนทานด้วยค่ะ ส่วนในด้านของสมุนไพรนั้นก็มีสรรพคุณมากมายเลยค่ะ ดอกไม้คือความสุขของจูนจ้า แค่เรามองดอกไม้สวยๆก็ทำให้เราชื่นใจแล้วค่ะ ความสวยของดอกไม้นี่ก็สามารถบำบัดจิตใจเราได้นะคะ ยิ่งมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ทำให้เรารู้สึกอืม กลิ่นของดอกยี่โถหอมมากเลยค่ะ ดอกไม้จะทิ้งกลิ่นหอมไว้ในมือผู้ให้เสมอ <laughs> เป็นแคปชั่นน่ารักน่ารักค่ะ ดอกไม้ทุกดอกสวยงามมากเลยนะคะ ในแบบของตัวเอง อย่างดอกยี่โถนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ จูนขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันนะคะ กริ๊งกริ๊ง.